ก็มาถึงส่วนของแกนก้านถีบกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญนะครับ ใช้เชื่อมต่อระหว่างก้านถีบทั้งสองหน้านะครับ ตัวนี้เราก็ คือมาจัดอยู่ในบทเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถ้าเทียบกับเนื้อหาของบทแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็วาดคร่าวๆเหมือนเคยนะครับ ตัวนี้เนี่ยในหนังสือก็กำหนดขนาดมาให้ ก็ไม่ครบนะครับ เราก็คงต้อง มีการมั่วขนาดกันบ้างนะครับ แต่ก็คงจะมั่วให้ใกล้เคียงกับในหนังสือนะครับ ตัวนี้กะว่าตัวนี้นะครับเป็นไซส์ที่ในหนังสือไม่ได้บอกมานะครับ ตัวนี้เราก็ใช้ 8 ทั้งคู่เลยนะครับ จากนั้นตัวนี้ใช้ 34 นะครับกับ อยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่ 76 ครับ กับ ความยาวเส้นสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ 133 ครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ revolve นะครับ ก็ revolve มันก็ revolve ออกมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็เสร็จตามนี้นะครับ งั้นเรามาทำการเซาะร่องกันนะครับ ก็ เลือกมาสักหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการ เซาะร่องนะครับ เลือก plane นะครับ แล้วก็เลือกสเก็ตนะครับ ตัวนี้เราเลือกเป็น center rectangle นะครับ วาดที่จุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ Smart Dimension เหมือนเคยนะครับกำหนดขนาดตามที่รับแจ้งมาอย่างถูกต้องนะครับ คือด้านละ 5 นะครับ หลังจากนั้นใช้ extrude cut ครับ เนี่ยตัวนี้เราก็ต้องคัดออกมาด้านนี้นะครับ ลากยาวเลยนะครับ จากตัดเรียบร้อย หลังจากนั้นใช้อีกหน้าหนึ่งครับ เลือกตัวนี้เหมือนกันนะครับทำด้วยวิธีเดียวกันนะครับ สังเกตว่าพอ ชี้ไปเนี่ยมันก็จะมี บริเวณเรียกอะไรอ่ะคือเป็นเส้นเป็นจุดสำหรับแสดงว่าตัวเนี้ย ตรงเนี้ยคือจุดกึ่งกลางของวงกลมนะครับ ก็เป็นจุดที่ สูงที่สุดของวงกลมด้วยนะครับทำการ แล้วก็ทำการ extrude cut นะครับ ก็ตัดออกมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็เรียบเป็นอันว่าตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ